สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูสุ วันก่อนเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการเขียนกอไก่ไปแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคงเขียนได้ใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูสุจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการเขียนขอไข่ โดยเราจะเขียนขอไข่ ให้ถูกวิธีและเราจะเขียนขอไข่กันอย่างไร ก่อนอื่นคุณครูสุมีคำคล้องจองขอไข่มาฝากเด็กๆ ฝึกท่องตามคุณครูเลยนะคะเด็กๆ ขอเอ๋ยขอไข่ ฟองเล็กฟองใหญ่ ใช้ทำอาหาร ทุกเช้าเบิกบาน ทานไข่กันเอ๋ยรอบสอง คุณครูให้เด็กๆ ท่องพร้อมกับคุณครูเลยนะคะเด็กๆ ขอเอ๋ยขอไข่ ฟองเล็กฟองใหญ่ ใช้ทำอาหาร ทุกเช้าเบิกบาน ทานไข่กันเอ่ย วันนี้คุณครูสุมีกิจกรรมสนุกสนุกมาให้เด็กๆไปฝึกเขียนกัน ว่าเราจะเขียนขอไข่ให้ถูกวิธี เขียนให้สวยงามได้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
มาเขียนขอไข่ค่ะ วงกลม ลากลงมา ลากเส้นตรง ลากขึ้น
เด็กๆจะเขียนได้ไหมคะ สังเกตว่าขอไข่มีหัว เราจะเขียนจากหัวก่อนนะคะเด็กๆ
อีกรอบค่ะเด็กๆ วงกลม ลากลงมา ลากเส้นตรง ลากขึ้น
เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆยังทำไม่ได้ หรือไม่คล่องลองมาทำในใบงานกัน เพื่อการทบทวนกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดใบงานขอไข่ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะขอไข่ ก่อนอื่นต้องเริ่มจากการเขียนวงกลม ม้วนลงมา แล้วก็ขีดเป็นเส้นตรง แล้วก็ขีดขึ้น เด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมมา ส่งคุณครูในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย